โอเคครับ อยู่ในยูเกม Pixel X Racer อีกแล้วนะ บอกเลยว่าเกมนี้โคตรเฟี้ยวโคตรดีนะครับ อ่ะ เนี่ยเล่นจากครั้งที่แล้วเราเราซื้อคันนี้ไปนะครับ เราจะมาทำการเล่นอีกรอบหนึ่งดูเงินของเราเก้าเก้านะครับผมขออนุญาตแคปภาพได้ไหมอ๋อเป็นไงวะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการซื้อรถอีกสักคันแล้วกันนะครับ ไปที่ Exotic รถแบบโหดๆนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะเล่นไปแล้วปะอุ้ยรถคลาสสิกว่ะ เอาคลาสสิกสักคันไหมเอาคันนี้แล้วกัน เอ่อตั้งชื่อโม่ไป โอเค ไปที่ garage เลย แล้วก็ car storage นี่ที่เราซื้อเมื่อกี้นะฮะ เราสามารถไปเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อพวกอะไหล่ได้ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไหล่ให้ดูแล้วกัน เอ่อ modify ตัวนี้นะครับ เนี่ยอะไหล่พวกนี้นะอืม buy ซื้อให้หมดอะจัดไป ผมจะเอาทุกอย่างนะเวลสี่หมดเลยนะ มันจะได้แรงๆนะฮะ ของดีทั้งนั้นอะบอกเลย โอเค มันจะมีให้แต่งสีด้วยนะ เนี่ย paint อะไรอย่างเงี้ย อ่า body rim เบรก อันนี้เบรกนะ เบรกผมจะเอาสีแดงมา เบรกแดงปะหรือว่าเบรกเขียวเลยวะ เบรกเขียวแล้วกันนะ อ๋อ นี่เป็นพวกสติ๊กเกอร์นะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันรถนี้แต่งสติ๊กเกอร์ไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ เบรกสีเขียวยังไม่ได้เลยวะ เบรกเขียวยังไม่ได้เลย นี่ปั๊บ อันนี้เป็นล้อนะฮะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนล้อได้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นไว้เติมนะ ช่างแม่งไม่ต้องเติมหรอก อ๋อ paint body กระจก ล้อ ซึ่งไม่จำเป็นล้อไม่ให้เลือกน้อยมากเลย ตอนนี้แล้วกันนะ สวยดีนะ ที่เราสามารถไปซื้อน่าจะซื้อได้นะ run dynamo run dyno เออมันให้ซื้ออะไรตรงไหนวะแป๊บนึงนะ garage กดตรงนี้ก็ไม่ได้ modify ไม่ได้หรอ อ๋อ นี่เครื่อง อันนี้คือทดสอบเครื่องนะครับสามารถใช้เครื่องทดสอบได้ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร ผมก็ไม่รู้จักกันเหมือนกันนะว่าเขาใช้ทำอะไรนะ dealership ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีพวกอะไหล่รถไหมนะทำไมไม่มีวะแต่เกมอื่นมันมีนะ อันนี้ไม่น่ามีนะ โอเค เราไปขับไปขับเล่นกันดีกว่าติดเลยแบบเอาแบบสองเลน auto ไปเอานี้บ้างนะเชแปนเล่นบ่อยแล้วนี่นี่โอ้โห ก็สามารถเปลี่ยนเลนได้นะครับเนี่ยเลื่อนเลื่อนอย่างเงี้ย ปัดจอไปเรื่อยมันก็จะเปลี่ยนเลนให้นะครับ ง่ายอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างนะโหลดกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอื่นด้วยนะที่แบบจะ advance กว่านี้สามารถแต่งรถได้แบบเป็นส่วนๆได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้โหเทอร์โบเทอร์โบ